แม้ปี สองพันแปด จีนยังไม่มีรถไฟฟ้าความเร็วสูงใช้ แต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เพียงแค่ทศวรรษเดียว จีนสามารถสร้างเครือข่ายรถไฟความเร็วสูงที่ใหญ่ที่สุดในโลกได้อย่างไร รถไฟความเร็วสูง คือรถไฟที่วิ่งได้เร็วกว่า สองร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ต้องใช้เทคโนโลยีและงบประมาณในการลงทุนสูง ทำให้ค่าโดยสารมีราคาแพง และบ่อยครั้งแพงกว่าตั๋วเครื่องบินซะอีก แต่คนก็ยอมจ่ายเพราะสะดวกกว่าขึ้นเครื่องบินครับ ส่วนใหญ่รถไฟความเร็วสูงเริ่มมีให้บริการเฉพาะในประเทศที่ร่ำรวยแล้ว อย่างญี่ปุ่น ฝรั่งเศส และเยอรมัน แต่จีนได้สร้างประวัติศาสตร์ใหม่ สร้างรถไฟความเร็วสูงได้ยาวที่สุดได้สำเร็จอย่างรวดเร็ว และยังทำค่าตั๋วให้ถูกที่สุด ถูกกว่าประเทศอื่นถึงสี่เท่า เพื่อให้คนทั่วไปใช้ได้ เพราะเล็งเห็นสิ่งที่ส่วนรวมทั้งประเทศจะได้มากกว่ากำไรของธุรกิจรถไฟครับ ปี หนึ่งเก้าหกศูนย์ ญี่ปุ่นเริ่มมีชินคันเซ็นมาก่อนเพื่อนถึง หกสิบ ปีแล้ว ค่าตั๋วจากโตเกียวไปเกียวโต ระยะทาง ห้าร้อย กิโลเมตร ราคา สี่พันห้าร้อย บาท ปี หนึ่งเก้าแปดหนึ่ง ฝรั่งเศสเริ่มมี ที จี วี มาถึง สี่สิบ ปี พร้อมทั้งอีกหลายประเทศในยุโรป ค่าตั๋วจากปารีสไปลอนดอน ระยะทาง ห้าร้อย กิโลเมตร ราคา ห้าพันห้าร้อย บาท ปี หนึ่งเก้าเก้าสอง ไทยเราวางแผนสร้างรถไฟฟ้าความเร็วสูงมาเกือบ สามสิบ ปีแล้วครับ ตอนนี้กำลังสร้างอยู่ เช่นสายกรุงเทพเชียงใหม่ ระยะทาง หกร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตร และสายกรุงเทพหนองคาย ระยะทาง หกร้อย กิโลเมตร ที่น่าจะเริ่มเปิดให้บริการบางส่วนได้ในปี สองพันยี่สิบห้า อีก สี่ ปีข้างหน้าครับ ปี สองพันแปด จีนเปิดให้บริการเส้นทางแรกจากปักกิ่งไปเทียนจิน ช่วยย่นระยะเวลาเดินทางลงเกินครึ่งจาก เจ็ดสิบ นาทีเหลือเพียง สามสิบ นาที และขยายเส้นทางอย่างรวดเร็ว เชื่อมต่อไปยังเมืองต่างๆ เช่น เซี่ยงไฮ้ อู่ฮั่น เฉิงตู และเมืองอื่นๆ แล้วยังสร้างสถิติโลกอีกมากมาย เช่น มีเส้นทางรถไฟความเร็วสูงที่ยาวที่สุดในโลก จากปักกิ่งถึงกวางโจว มีเส้นทางรถไฟความเร็วสูงที่เร็วที่สุดในโลก จากปักกิ่งถึงเซี่ยงไฮ้ ระยะทาง หนึ่งพันสามร้อย กิโลเมตร ราคาตั๋ว สองพันหกร้อย บาท เทียบแล้วถูกกว่าญี่ปุ่น สี่ เท่า และถูกกว่ายุโรปถึง ห้า เท่าครับ มีรถไฟแมกเลฟหรือรถไฟระบบพื้นผิวแม่เหล็ก ที่เปิดให้บริการรายแรกของโลก วิ่งได้เร็วถึง สี่ร้อยสามสิบเก้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ แม้รถไฟความเร็วสูงขบวนแรกๆ จีนจะซื้อเทคโนโลยีของชาติอื่น อย่างญี่ปุ่นและฝรั่งเศส แต่ได้ทำสัญญาในการถ่ายทอดความรู้ ที่จีนสามารถทำเองได้ จนปัจจุบันจีนสามารถพัฒนากลายเป็นผู้นำด้านการสร้างรถไฟฟ้าความเร็วสูงของโลกไปแล้ว ตั้งแต่ปี สองพันแปด จนถึงปัจจุบัน จีนใช้เวลาเพียงแค่ สิบสอง ปี สร้างเส้นทางรถไฟฟ้าความเร็วสูง ที่วิ่งได้เร็วกว่า สามร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง เป็นเครือข่ายครอบคลุมไปทั่วประเทศจีน ได้ยาวรวมกันถึง สามหมื่นแปดพัน กิโลเมตร ถ้าเอามาเรียงต่อกันเกือบวิ่งรอบโลกที่มีระยะทาง สี่หมื่น กิโลเมตรได้เลยครับ จีนกลายเป็นประเทศที่มีระบบรถไฟความเร็วสูง เป็นอันดับหนึ่งของโลก ที่มีเส้นทางยาวที่สุด ยาวกว่าเส้นทางของประเทศอื่นทั่วโลก